สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะมารีวิวแนะนำสินค้าอย่างหนึ่งที่ทุกคนจับตามองนะครับ คือ อันนี้ ดูกันชัดๆก่อน ดูข้างหลังก่อน ดูข้างๆ อ่านว่า แว็กนะครับ แว็กอันนี้เป็นของสีชมพูของผู้หญิงนะครับ ข้างหลังก็เป็นคำแนะนำ นี่ผู้หญิงบอกแล้วเหมือนมีใยแมงมุมเกาะตรงหัว นี่คือแว็ก ชื่อว่า Bio Woodment Magic Pink Fiber Wax แว็กจัดแต่งทรงผมให้ดูมีมิติ อุดมด้วยส่วนผสมของสารสกัดจากดอกซากุระ เพื่อการดูแลเส้นผมอย่างลึกซึ้งเนื้อแว็กอยู่ทรง และสร้างวอลลุ่มเนื่องจากเนื้อแว็กมีลักษณะทึบแสงช่วยเคลือบเส้นผม และทำให้จัดทรงได้ง่าย สัมผัสได้ถึงความลื่น และแตกต่าง เราจะมาดูกันข้างในนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง รอแป๊บนึงนะครับ เปิดฝาออกมาก็จะเป็นอย่างนี้แผ่นขาวๆกั้นไว้อยู่ แล้วเราก็จะเปิดไปอีกรอบเพื่อเจอเนื้อแว็กนี่ เนื้อแว็กจะเป็นอย่างนี้ครับ ขาวใสๆ ไม่ขุ่นเลยใสเลย เหนียวๆครับ เราจะมาทดสอบเนื้อแว็กกันนะครับว่าเป็นไง นี่หนืดมาก หนืดมาก แว็กนี้มีฉายาว่าแว็กแมงมุม ที่ใช้เซ็ตผมพวกเราทอมดี้เขาไว้เซ็ตไว้ใช้กันนะครับ นี่ฮิตมาก นี่วิชโอ้โห เป็นใยเลยอ่ะถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวเอามืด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 ดูแบบมืดมืดอีเห็นไหม ดูใกล้ๆก็ได้นี่ นี่เป็นใย เห็นไหม เห็นไหม แหมเห็นไหม เดี๋ยวผมจะทำให้มือผมไม่สั่น นี่ เห็นไหม ใยออกมาหูเต็มมือเลย อย่าคิดว่าเป็นอย่างอื่นนะครับ นี่คือแว็กนะครับ อ่า โอเค นี่เอาไว้เซ็ตผม จะมีประสิทธิภาพดีกว่าแว็กทั่วไปนะครับ และผมก็ใช้เป็นประจำ เคล็ดลับนี้อย่าไปบอกใคร ผมมาบอกที่นี่ที่แรกนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ